ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
นะฮะจากทางใต้นะครับไปกันที่สุโขทัยกันบ้างคุณผู้ชมฮะมีดาบตำรวจท่านหนึ่งที่สภ.ศรีสำโรงเนี่ยนะครับเขาใช้เวลาว่างหลังจากเลิกงานเลี้ยงไก่ไข่เพื่อจะเก็บไข่ขายสร้างรายได้เสริมนะฮะพร้อมกับยินดีถ่ายทอดความรู้ให้กับเพื่อนตำรวจหรือว่าชาวบ้านที่สนใจด้วยครับ นะครับเป็นพื้นที่ว่างข้างๆบ้านนะฮะเป็นบ้านหลังหนึ่งตำบลสวรรคโลกอำเภอสวรรคโลกสุโขทัยนะฮะคือดาบตำรวจสมชายผลดีอายุ สี่สิบเจ็ด ปีครับผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.ศรีสำโรงนะฮะเขาใช้พื้นที่ว่างทำเป็นเล้าเลี้ยงไก่ในช่วงที่ว่างจากงานตำรวจนะฮะเอามาเลี้ยงไก่ไข่นะฮะเพื่อจะเก็บไข่ขายให้กับเพื่อนตำรวจแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ดาบสมชายเนี่ยท่านบอกว่าก่อนหน้านี้ฮะเคยทดลองทำการเกษตรแล้วก็เลี้ยงสัตว์มาหลายอย่างก็ไม่ประสบผลสำเร็จกระทั่งเมื่อ แปด เดือนที่แล้วทดลองครับศึกษาวิธีการเลี้ยงไก่ไข่ก็ไปศึกษาดูงานตามฟาร์มต่างๆไปหาจากในอินเทอร์เน็ตนะฮะแล้วก็มีการทดลองซื้อไก่ทั้งพันธุ์ไทยพันธุ์ฝรั่งเศสนะฮะประมาณร้อยตัวมาเลี้ยงครับทุกเช้าก่อนออกไปทำงานจะเอาข้าวโพดปลายข้าวหยวกกล้วยเนี่ยมาผสมเป็นอาหารให้ไก่กินนะฮะก่อนจะออกไปหลังจากนั้นช่วงเลิกงานครับประมาณห้าโมงเย็นไปแล้วเนี่ยกลับมาบ้านครับก็จะมาดูแลไก่ที่เลี้ยงเอาไว้ทำอย่างนี้เป็นประจำนะฮะจนทุกวันนี้เก็บไข่ได้วันละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ฟองดูนะฮะโหไก่เต็มเลยเนี่ยนะฮะที่เอามาเลี้ยงเนี่ยเป็นร้อยซึ่งจะมีเพื่อนบ้านแล้วก็เพื่อนตำรวจครับมาสั่งซื้อไข่ไก่เป็นประจำสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวนะครับเฉลี่ยเดือนหนึ่งก็โอ้โหหลายตังค์เหมือนกันที่สำคัญลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ครับก็มีการศึกษาวิธีการเพาะพันธุ์ลูกไก่โดยทำตู้อบฟักไข่เองฮะสามารถขยายพันธุ์ไก่ได้เป็นอย่างดีเดี๋ยวอนาคตเนี่ยคิดเลยนะฮะว่าเดี๋ยวจะขยายพันธุ์อีกไปเรื่อยๆนะฮะพื้นที่ยังมีอยู่เลยลองดูข้างบ้านนะฮะ
อืม อืม เออ เดี๋ยวนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะทำรายได้เสริมเยอะผมว่าดีเหมือนกันนะฮะเพราะว่านะจะได้อยู่ได้แบบโดยที่ไม่ต้องอ่าเดือดร้อนมากเพราะบางคนก็บอกว่าโอ้โหเจ้าหน้าที่ในงานหนักนะแล้วก็เงินไม่พออันนี้ก็อาจจะเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ เออ ครับ
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ